ตอนที่ 4 นะครับ อุปกรณ์สำหรับที่ใช้ในการซ่อมบำรุงดูแลรักษา โดยพื้นฐานก็จะมีพวกประแจต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประแจปากตาย จะประแจแหวน แล้วก็ประแจเลื่อนนะครับ แล้วก็ประแจบล็อกนะครับ แล้วก็ไขควงชนิดต่างๆนะครับ เช่นไขควงวัดไฟฟ้า มัลติมิเตอร์ แล้วก็คีมปอกสาย RG6 ตรงนี้นะครับ แล้วก็คีมเข้าหัวแบบอัด แล้วก็แบบบีบนะครับ แล้วก็คีมเข้าหัวแบบบีบหรือย้ำนะครับ สว่านชนิดเจาะคอนกรีต แล้วก็ดอกเจาะคอนกรีต แล้วก็ค้อนนะครับ แล้วก็มี เข็มทิศ แล้วก็ เครื่องมือวัดมุมวัดองศานะครับ แล้วก็มีเครื่องมือวัดระดับน้ำนะครับ ในการติดตั้ง นอกจากนี้ก็ยังมีแอปพลิเคชันสำหรับติดตั้งจานนะครับ ในอันนี้ก็จะทำให้เราสามารถติดตั้งจานได้อย่างง่ายมากขึ้นนะครับ ถ้าใช้แอปพลิเคชันพวกนี้ แล้วก็เครื่องมือวัดสัญญาณดาวเทียมนะครับ Satellite Finder Meter นะครับ ก็วัด ความเข้มของสัญญาณในการติดตั้งนะครับ ปัจจุบันการรับสัญญาณดาวเทียมนั้นได้เปลี่ยนจากดาวเทียมไทยคม 5 เป็นดาวเทียมไทยคม 8 นะครับทำให้บรรดาทีวีที่ใช้จานรับสัญญาณดาวเทียมแบบ KU band มีปัญหาในการรับสัญญาณดาวเทียม จะแสดงผลที่หน้าจอเครื่องรับโทรทัศน์ไม่มีสัญญาณอย่างนี้นะครับ ข้อแนะนำก็คือว่า 1. ตรวจสอบการเสียบปลั๊กไฟ โทรทัศน์และเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมว่าเสียบอยู่หรือเปล่านะครับ 2. ตรวจสอบสายสัญญาณการเชื่อมต่อจากเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ กับเครื่องรับสัญญาณโทรทัศน์เช่นสาย HDMI หรือสาย AV ว่าได้ต่อเชื่อมกันเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ แล้วก็ตรวจสอบพอร์ตทีวีที่ใช้เชื่อมต่อสายสัญญาณนะครับดาวเทียม จากเครื่องรับสัญญาณดาวเทียม โดยกดปุ่ม ที่รีโมท Input แล้วก็ Source นะฮะของรีโมททีวีเพื่อเลือกพอร์ตที่สายสัญญาณ ดาวเทียมเสียบอยู่นะครับ เช่นพอร์ต HDMI หรือว่า AV แล้วก็เปิดทีวีเพื่อตรวจสอบเครื่องรับสัญญาณว่าใช้งานได้ปกติหรือไม่ หากเปิดเครื่องแล้วมีโลโก้ เครื่องรับสัญญาณดาวเทียมปรากฏหน้าจอทีวีแสดงว่าเครื่องรับสัญญาณใช้งานได้ปกติ ก็จะเป็นโลโก้ของยี่ห้อต่างๆนะครับ ในกรณีที่มีสัญญาณมาจากหัวรับสัญญาณ LNB จะแสดงแถบ ความแรงสัญญาณ ไม่ต่ำกว่า 80% และถ้ารับสัญญาณภาพเสียงได้ต้องมีแถบคุณภาพสัญญาณไม่น้อยกว่า 60% นะครับ ความแรงของสัญญาณสีฟ้าเนี่ยฮะ 90% คุณภาพ 85% อย่างนี้ใช้ได้ครับ ในกรณีที่ไม่มีสัญญาณภาพมาจากหัวรับสัญญาณ จะแสดงแถบความแรงของหัวรับสัญญาณ แต่จะไม่แสดงแถบคุณภาพสัญญาณที่รับได้ต้องมีการปรับแก้จานและเครื่องรับสัญญาณ อย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะ ความแรงของสัญญาณน้อยกว่า 22% นะก็จะมีแถบเป็นสีแดงเตือนว่ามันไม่มีคุณภาพนะครับ อันนี้ก็ต้องรีบปรับแก้ละครับ ในกรณีที่ไม่มีแถบ คุณภาพสัญญาณให้ตรวจสอบการเชื่อมต่อของหัวต่อ F-Type ที่เครื่องรับสัญญาณดาวเทียมและ LNB นะครับ ก็คือลองถอดออกมาดูนะครับว่า สายไฟขาดหรือเปล่านะครับ หรือว่า ไอ้ตัวแกนกลางเนี่ยมันโผล่มาที่จะไปเชื่อมต่อ กับ LNB หรือเปล่านะครับ ก็ต้องเช็คตรงนี้ด้วยนะครับ หรือว่าสายแน่นหรือเปล่าหลวมหรือเปล่านะครับ ก็เช็คตรงนี้นะครับ รวมทั้งตรวจสอบหัวรับสัญญาณด้วยนะครับว่าอยู่ในสภาพปกติหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีการเสียหายชำรุดอย่างใดนะครับ แล้วก็ตรวจสอบตำแหน่งการติดตั้งจานดาวเทียม ต้องไม่มีสิ่งกีดขวางสัญญาณ รวมทั้งตรวจสอบมุมกวาดมุมก้ม มุมเงยของจานดาวเทียม และขาตั้งจานดาวเทียมว่าอยู่ในสภาพที่ปกติหรือเปล่านะครับ โดยการตรวจสอบโดยการวัดองศาอย่างนี้นะครับ ว่ายังอยู่ในองศาที่ เป็นมาตรฐานหรือเปล่าในการรับสัญญาณนะครับ แล้วก็นี่ก็คือรูปแบบการต่อการใช้งานนะครับ ก็จะมีแบบที่1นะครับ จานรับสัญญาณหัว LNB นะครับ ไปที่ Line Amp Receiver แล้วก็จากเครื่องรับสัญญาณก็ต่อเป็น HDMI เข้าทีวี อันนี้คือแบบที่2นะครับ LNB Universal แบบ 2 ขั้ว แล้วก็ 1 เครื่องรับสัญญาณ ก็รับจากจานรับสัญญาณดาวเทียมมา เข้า 2 ขั้วนะครับ แล้วก็ออกไปที่ตัวรับ สัญญาณนะครับ แล้วก็ แยกเป็น HDMI เข้าทีวี แบบที่ 3 ก็คือ LNB Universal แบบ 2 ขั้ว เช่นกันนะครับ แต่ว่าแยก เครื่องรับสัญญาณออกเป็น 4 เครื่องรับสัญญาณ LNB เข้ามานะครับลายที่ 1 V ลายที่ 2 H แล้วก็แยก multi switch ออกเป็น 4 เครื่องรับสัญญาณนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 4 นะครับสำหรับการส่งงานในตอนที่ 4 นี้ก็คือนำภาพการนำเสนอรูปแบบการต่ออุปกรณ์ของโรงเรียนของท่านนะครับว่า ใช้รูปแบบใดนะครับ มันจะมีแบบ 1 แบบ 2 แบบ 3 นะครับ ใช้รูปแบบใดแล้วก็ต่อไปยังอาคารใดนะครับ เป็นผังออกมานะครับ แล้วก็ ทำเป็นเอกสารหรือเป็นภาพ แล้วก็ แนบลิงก์ส่งมาเหมือนเดิมครับ